สวัสดีครับผม yamitsu นะครับผมวันนี้เราจะมานำเสนอโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับเจ้าตัว Mirage นะครับอันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับผมจะเป็นรุ่น Ralliart ตัวนี้นะครับเป็นสีขาวมุกนะครับผมราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับผมตอนนี้เนี่ยจัดโปรโมชั่นนะครับผมดาว สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย นะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักไลน์นะครับหรือว่าโทรมาสอบถามกันได้นะครับผมเดี๋ยวตัวนี้เนี่ยเราจะพาไปดูรอบคันกันว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมาจากรุ่นทั่วไปบ้างนะครับจากภายนอกก็คือเดี๋ยวจะมีเป็นพวกล้อแม็กสีดำมีคิ้วนะครับผมมีบังโคลนนะครับแล้วก็หลังคาดำกระจกดำนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบคันใกล้ๆกันนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมกระจังหน้านะครับจะเป็นแถบสีดำแดงนะครับผม ถัดลงมาก็จะเป็นคิ้วสเตนเลสนะครับ สิ่งที่เพิ่มมาตัวนี้ก็คือนี่ครับผม ตัวคิ้วนะครับเป็น Ralliart เป็นลายเหมือนตัว Kevlar อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นล้อแม็กสีดำนะครับมีบังโคลนสีแดงนะครับผม ด้านข้างจะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็กระจกตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับผมมันจะเข้ากับตัวหลังคาพอดีนะครับหลังคาก็จะเป็นสีดำสีดำเงานะครับ ตัวนี้ ด้านข้างก็จะมีสติกเกอร์ Ralliart นะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นคิ้วล้อเหมือนกันนะครับ เป็นแบบลายเหมือน Kevlar เหมือนกันแล้วก็ล้อแม็ก แล้วก็ตัวนี้จะมีเป็นเนี่ยครับตัวอักษร Ralliart ที่บังโคลนท้ายนะครับผม ตัวนี้ ด้านหลังนะครับเป็นสปอยเลอร์สีดำนะครับมีไฟเบรกดวงที่สาม แอล อี ดี นะครับผม นี่ด้านหลังนะครับที่เก็บของด้านหลัง อันนี้ชั้นบนนะครับผมสามารถเปิด นี่เก็บได้อีก เป็นช่องนะครับผม โอเคตัวฝาปิด สามารถถอด ถอดได้ ถ้าเราต้องการเก็บ ของที่มัน ชิ้นใหญ่ก็ ถอดออกได้เลยนะครับ ก็จะโล่งไปเลยนะครับผม เบาะหลังนะครับพับเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับผม กรณีที่เราไม่ได้นั่งนะครับแล้วก็ มีของเยอะนะครับ ก็พับแยกกันได้นะครับ ด้านในนะครับผม พวงมาลัยก็เนี่ยครับจะเป็น หนังนะครับ แล้วก็ สีดำ Piano Black นะครับผมมีปุ่มฟังก์ชันนะครับ มีปุ่มรับสายวางสายนะครับผมมีหน้าจอทัชสกรีนนะครับผมรองรับ Apple CarPlay นะครับ ตัวเบาะจะเป็นดำแดงนะครับ เป็นผ้านะครับ มีที่เท้าแขนเกียร์ออโต้ แล้วก็กุญแจเป็นแบบรีโมทไขสตาร์ทนะครับผม มีระบบ traction control นะครับ ป้องกันลื่นไถล มีตัวปรับกระจกข้างนะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะครับผม แผงประตูข้างนะครับ เป็นดำแดงนะครับ แล้วก็เป็นลายเคปล่า ระบบไฟฟ้าสี่บานนะครับ ก็ ด้านหลังนะครับ เบาะหลังพับแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำแดงเหมือนกันนะครับ มีเบลต์ให้ ครบนะครับ ดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ด้านนอกก็จะประมาณนี้เลยครับผม สำหรับลูกค้านะครับผมที่สนใจโปรโมชั่นสำหรับคัน Mirage นะครับผมสามารถ add LINE มาคุยกันได้นะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้นะครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก แปด หก สอง สอง สาม สี่ นะครับผม วันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ